กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยทุกๆวันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นะครับ เจ๊ไรไรพัทยานะครับ แบ่งปันนะครับ เด่นนะครับเด่นให้หลักเจ็ด ลองให้หลักสองนะครับ ตัวเดียวนะครับให้หลักเจ็ดนะครับ สองตัวให้มานะครับ หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ หลักร้อยให้หลักสองนะครับ หลักสิบให้หลักสี่นะครับหลักหน่วยให้หลักเจ็ดนะครับ เจ๊ไลไลพัทยาแบ่งปันกันนะครับกันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นี้นะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นะครับ อาจารย์องค์มาคมนะครับ เราจะรวยเราจะถูกหวยไปด้วยกันนะครับปลดหนี้สาธุสาธุสาธุนะครับกันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม อาจารย์คงมาคม สามตัวบนให้มานะครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม แปด เก้า สี่ เก้า สาม หก หก เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เก้า สอง สองตัวล่างให้มานะครับ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด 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 เก้า นะครับ ล่างนะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดเลยนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์องค์มาคมนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นะครับ แอดพัชมนนะครับ สิบห้า ชุดนะครับ สามตัวให้มานะครับ สาม แปด หก แปด หก สอง เจ็ด หก สาม เก้า หก สอง แปด ห้า สาม เก้า ห้า สาม เก้า เจ็ด สอง เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก เจ็ด หก สี่ เก้า หก สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า เจ็ด สี่ สาม หก สี่ นะครับ ล่างนะครับให้มานะครับ สอง แปด สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดพัชมนนะครับการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชมโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ รวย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 เฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ